เซอร์ไพรส์ ตำนานวอลเลย์บอลไทยช่วยสอนซ้อมลูกยางเวียดนาม ลุยสโมสรโลก วันที่ 1 ธันวาคม 2566 สื่อเวียดนามรายงานข่าว โค้ชอ๊อต อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พร้อมด้วยภรรยาเฝิงคุน อดีตตำนานนักตบลูกยางจีน ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับโค้ชวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ที่เมืองบักนิง ซึ่งจัดโดยกองทุน Olympic Solidarity Fund ร่วมกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ และสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม เลอตรีเจือง เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามกล่าวว่า จุดอ่อนของลูกยางเวียดนามคือทีมสตาฟโค้ชไม่มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย นอกจากนั้นเฝิงคุนยังร่วมฝึกซ้อมกับสปอร์ตเซ็นเตอร์สโมสรวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ระหว่างเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรโลก เดือนธันวาคมนี้ พร้อมติวพิเศษตัวต่อตัวให้กับมือเซต ทั้งนี้สปอร์ตเซ็นเตอร์จะเดินทางไปประเทศจีนวันที่ 11 ธันวาคม เพื่อแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก รอบแรกอยู่ในกลุ่มเดียวกับวากิฟแบงก์จากตุรกี ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ